ครับสวัสดีครับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็น้องอายุเท่าไหร่นะครับ
ยี่สิบสอง
อ่าวันนี้ก็เป็นคนไข้ผู้หญิงเนาะอายุยี่สิบสองปีก็ขอบคุณสำหรับ วิทยาทานนะครับที่ให้ความรู้นะครับ คือน้องเขาบอกว่าเขาไปก้มยกของใช่ไหม ยกของเมื่อไหร่นะครับ
เมื่อวาน
เมื่อวานใช่ไหมยกแล้วก็ปวดหลังเลยใช่ไหมครับอ่าปวดหลังเลยทีนี้ก็ร้าวลงขาไหมครับ ร้าวลงข้างล่างไหมครับ ปวดไม่ได้ร้าวนะปวดเฉพาะที่หลังนะอ่าแล้วหนูลองก้มตัวครับก้มตัว ก้มแล้วปวดไหมครับ ปวดเลยก้มนิดเดียวก็ปวดแล้วอ่าหนูลองแอนหลังครับแอนหลัง แอนแอนปวดไหม ปวดเหมือนกันระหว่างก้มกับแอนเนี่ยอะไรแย่กว่ากันครับ
ก็เจ็บมาก
ก้มแล้วเจ็บมากกว่านะโอเคทีนี้ดูเบื้องต้นนะครับก็คือคนไข้เนี่ยไม่ได้ไม่ได้ปวดร้าวลงล่างนะครับแต่ว่าเขาก็ปวดเนี่ยแผ่นหลังอันนี้นะแล้วดูแล้วเวลาก้มเนี่ยหลังค่อนข้างจะเหมือนกับเป็นกระดานนะครับ ทีนี้ก็ปรากฏว่าเอ่อคร่าวๆนะครับหมอจับได้ว่าเขาเนี่ย ปวดตรงกลาง ตรงกลางตรงนี้นะก็คือเป็นแนวของเส้นเอ็นที่อยู่ตรงกลางนะครับ กดและเจ็บสะดุ้งเลยนะครับนะอันนี้ก็อนุมานได้ว่าเอ่อคือตรวจทั่วๆไปหมดแล้วนะครับก็คือกลายเป็นว่ามันเหมือนกับเส้นเอ็นนะครับที่อยู่ตรงเนี้ยมันเกิดพอเวลาก้มตัวเนี่ย มันเกิดโดนกระชากก็เลยอักเสบขึ้นมาทันทีนะครับเอ่อโดยเบื้องต้นก็ ก็ให้คำแนะนำไปว่า เอ่อวิธีการก้มๆเงยๆยกของเนี่ยก็ต้องระวัง จริงๆแล้วไอ้ท่านี้คือท่าที่แนะนำเวลาที่เรายกของก็คือเหมือนกับว่าเอาลุกขึ้นเลยครับก็คือเราเราย่อเข่านะครับย่อเข่าเอาขาไปหน้าเนี่ยข้างหนึ่งแล้วก็ย่อแล้วก็หยิบโดยที่ว่าหลังเนี่ยตรงอ่ะข้ามอีกทีนึงนะครับย่ออีกทีนึง เออเนี่ยแล้วก็หลังตรงคือเวลาที่เราจะยกนะเออโอเคขึ้นมาแต่ท่าที่ผิดเนี่ยคือท่าที่อะลองก้มก้มไปยกของแบบเมื่อเช้า ก้มไปแล้วไปยกอย่างเงี้ยอันเนี้ยไม่ถูกนะครับนะก้มไปเนี่ยทำให้เส้นเอ็นที่อยู่ตรงเนี้ยมันเกิดการโดนกระชากออกนึกภาพออกนะอ่าแล้วก็อย่าไปบีบอย่าไปนวดอะไรมันนะครับโอเคแต่สิ่งที่หมอเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือว่าอย่าไปนอนที่ที่ที่นอนมันบุ๋ม นะถ้าเกิดว่าที่นอนเนี่ยนะก็ควรจะให้เขาเรียกว่าเป็นประมาณนี้ให้ firm firm หน่อยแข็งๆนะแต่ถ้าถือว่าที่นอนมันนิ่มแล้วมันบุ๋มลงไปเลยเนี่ยมันบุ๋มเนี่ยทำให้หลังเนี่ยมันค่อมนะมันค่อมมันมันอย่างเงี้ยมันก้มลงไปก็ทำให้ไอ้เส้นเอ็นตรงเนี้ยมันเกิด ปริได้ง่ายก็รวมทั้งหมอนด้วยครับสมมุติว่าหมอนเนี่ย ถ้าเรานอนหมอนสูงปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าศีรษะเนี่ยก็จะนูนขึ้นมาพอนูนขึ้นมาปุ๊บทำให้หลังเนี่ยยิ่งโค้งกว่าเดิมนึกภาพออกไหมนะพอมันโค้งมากกว่าเดิมก็ จะทำให้ เส้นเส้นเอ็นที่อยู่ตรงนี้มันยิ่งอักเสบมากขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพไดอะแกรมนะครับอันนี้คือกระดูกหลังเราที่มองด้านข้างมองด้านข้างนะ อันนี้คือส่วนด้านหน้าของเรา ส่วนด้านหลังเห็นไหมครับไอ้ที่มันมีกระดูกอย่างเงี้ยอันนี้คือด้านหลังเหมือนของไดโนเสาร์ทีนี้มันก็จะมีเส้นเส้นประสาทไอ้เส้นเอ่อเส้นเอ็นนะที่พาดยาว สีแดงๆเนี่ยนะ อ่า ทีนี้เวลาที่เราก้มตัวก้มไปมากๆเนี่ยไอ้เอ็นตรงเนี้ยมันก็จะปริ นะโดยหลักง่ายๆเลยเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือเวลาเราก้มยกของเนี่ยก็ให้ระวังก็คือให้ทำท่าที่บอกนะแล้วก็ของที่เราจะยกเนี่ยพยายามอย่าบิดซ้ายบิดขวานะครับเอาของที่อยู่ข้างหน้านะครับอของที่อยู่ข้างหน้าแล้วก็ ค่อยๆขยับตัวนะแต่พฤติกรรมการ นั่งเหมือนกันถ้าเรานั่งค่อมๆเนี่ยมันก็ยิ่งเจ็บเช่นกันนะครับโอเค งั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ น้องน้องคนไข้เนาะอายุยี่สิบกว่า แล้วก็ขอบคุณ